เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเหมือนเดิมเลยเนาะสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับ ช่วงนี้โอ้โหมาถี่มากๆนะวันเว้นวันนะครับ ครั้งนี้จะเป็นตู้กาชาพิเศษนะสำหรับตู้กาชา limited นะครับ Movie Selection นะต้องบอกเลยว่านี่คือ ซีรีส์ Selection ที่ rate สูงที่สุดแล้วนะครับปกติตู้กาชา Selection เนี่ยตู้จะแบบ rate อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าความพิเศษของไอ้ตู้ Movie เนี่ย rate มันจะ up ขึ้นมาสูงเลยนะครับตู้นี้จะมาในวันนี้นะก็คือวันที่ สิบสี่ เมษายนบ่ายสองโมงอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนก่อนบ่ายสองโมงครับเอาจริงๆคือตู้นี้มันไม่ได้น่าสนใจอะไรมากหรอกนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะสรุปกันแบบคร่าวๆแบบรวดเร็วนะครับเพราะตัวละครในตู้นี้ค่อนข้างเก่านะส่วนมากเอาไว้สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลส่วนของตู้กาชา Movie Selection กันนะครับ ตู้นี้เนี่ยไม่ใช่ตู้ใหม่นะต้องบอกก่อนไม่ใช่ตู้ใหม่นะครับตัวละครก็จะหยิบมาจำนวนหนึ่งนะครับมาไว้ในตู้นี่ก็เป็นตู้ Selection ก็จริงแต่ว่าตัวละครเนี่ยมีถึงเจ็ดตัวละครด้วยกันนะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวละคร Movie เนี่ยมันหายากมากในซีรีส์ตัวละคร limited นะครับคือแบบนานๆทีมันถึงจะมานะช่วงนี้ก็คือแบบมีแค่ Selection อย่างเดียวแล้วนะครับเพราะว่าตู้ใหม่ของ Movie เนี่ยหายไปแบบยาวนานนะ สองสาม ปีได้แล้วนะครับจะสามปีอยู่แล้วนะครับก็ rate ตู้นี้มันพิเศษก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการได้ห้าดาวคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะที่สุดแล้วนะมันเสถียรสุดเพราะว่ามัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุก step เลยมันไม่ได้สวิงไปสวิงมาเดี๋ยวห้าเดี๋ยวหกเดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวแปดอะไรพวกนี้อันนี้คือเจ็ดรัวทุก step นะครับแล้วก็การันตีใน step ที่ห้ากับสิบไม่มีหลุด rate คุณเปิดยังไงออกห้าดาวก็ออกไฮไลท์แน่นอนนะครับแล้วก็ตามที่บอกตัวละครไฮไลท์มีแค่เจ็ดตัวละคร อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องของความสามารถตัวละครในตู้กันบ้างนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้างนะผมจะสรุปแบบภาพรวมแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะเพราะเอาจริงๆคือตัวละครในตู้นี้เนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความแข็งแกร่งคือมันแทบไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลยมันตอบโจทย์เพียงแค่ว่าคุณอยากจะได้เอาไปสะสมแค่นั้นแหละนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยเก่านะมีเก่าแล้วกับเก่ากึกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าทั้งเจ็ดคนนะครับ คอนเทนต์หลักๆที่เขาเอาไว้เล่นเนี่ยก็คือดันทั่วไปที่มันไม่ได้ยากเกินดันเก็บแต้มอย่างเงี้ยอ่ะพอได้หอคอยให้ตรงเงื่อนไขถ้าไม่ตรงเงื่อนไขไม่น่าไหว นะครับถ้าดันเก็บแต้มระดับแบบโบนัสพิเศษที่ monster มี super armor level สองร้อยอาจจะตึงโคตรๆด้วยนะเพราะตัวละครพวกนี้มันไม่เก่งนะครับ ก็ตามที่บอกนะเล่นทั่วไปกับหอคอยหอคอยต้องวงเล็บให้ตรงเงื่อนไขตรงโบนัสนะครับตัวละครที่มันใหม่เนี่ยที่เป็นชุดล่าสุดจากบูวีก็คือสองคนนี้คือชูเลนกับเซนะแต่เอาตรงๆคือ มันก็เกือบสักสามปีแล้วนะน่าจะประมาณสองปีกว่าได้แล้วนะครับหลังจากนั้นตู้ movie ก็ไม่มาอีกเลยนะครับส่วนตัวละครที่ต่ำกว่าดาร์คลูเคียเนี่ยตั้งแต่ดาร์คลูเคียลงไปเนี่ยเป็นเวอร์ชันแรกก็แบบเก่ากึกนะครับณปัจจุบันเกิดใหม่ได้แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมี option เสริมในเรื่องของลิงก์นะถ้าเกิดพูดถึงลิงก์ตัวละครเกิดใหม่ที่ดูดีจะมีสามคนก็จะมีในเรื่องของเจ้าคุสกะนะครับแล้วก็โคคุโตะกับดาร์คลูเคียนะครับคุสกะเนี่ยจะเป็นเรื่องในลิงก์ของช่วยในการถึกแล้วก็แรงสำหรับสายโจมตีปกตินะครับมันจะได้ในเรื่องของลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายโจมตีปกติอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ไปใช้กับตัวละคร พี วี พี สีส้มได้แต่ถ้าเกิดจะเอาคุสกะไปเล่นเอง เป็นตัวละครเกิดใหม่ที่ปัญญาอ่อนมากนะครับไม่มีเบิ้ลฮิตโจมตีปกติแต่ดันทะลึ่งมีเบิ้ลฮิตทำให้ตายคุณใส่แชปปี้ก็ตายไปไม้ตายก็เบาเหมือนตดเลยนะก็เลยแบบเออมึนๆเหมือนกันนะเออค่า เอ ที เค ดันสูงค่า เอช พี ต่ำแต่ว่าไม่มีในเรื่องของ support การโจมตีปกตินะครับก็พอเข้าใจได้เพราะเป็นตัวละครเก่านะเกิดใหม่ได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปเล่นตามที่บอกมันพอเล่นได้แต่มันนานนะครับไอ้พวกดันไม่จำกัดเวลาเนี่ยมันมันพอผ่านได้แหละแต่มันนานนะครับก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะแล้วก็โคไอเจ้าโคคุโตะนะตัวนี้เนี่ยการลงการเล่นใช้ได้ระดับหนึ่ง ability ใช้ได้ระดับหนึ่งนะพอลื่นได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่ได้ลื่นมากนะแต่ต้องบอกว่ามันพอเข็นได้เท่านั้นแหละนะครับไม่ได้เก่งอะไรมากนะดาร์คลูเคียเช่นกันอารมณ์เหมือนกันเลยแล้วก็ลิงก์ทั้งสองคนเนี่ยได้ในเรื่องของลด cooldown แล้วก็ความแรง skill สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของสาย skill เอาไปเป็นของเรื่องลิงก์นะส่วนอุราฮาระกับคู่แฝดนะผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้สองคนนี้นะครับก็อุราฮาระกับคู่แฝดการลงการเล่นเฉยๆมากเลยไม่ได้มีอะไรนะครับลิงก์ก็เฉยๆด้วยไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับก็ตามที่บอกเอาไว้เล่นทั่วไปอะไรพวกนี้นะส่วนตัวละครใหม่สองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่า เวอร์ชันล่าสุดของตัวละคร movie แล้วกันนะครับไอ้เจ้า ชูเลนจะเป็นสายโจมตีปกติที่เล่นยากระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้นะครับแล้วก็เซนะเซนะเป็นตัวละคร drop หยาดน้ำอันนี้คือข้อดีแต่ว่าข้อเสียมันก็คือการ drop หยาดน้ำแบบเก่านะครับเพราะว่า drop เพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยุคปัจจุบันตัวละครกิกี้ที่ออกจากตัวเนี่ยมัน drop สามสิบนะครับเยอะกว่าเซนะตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเซนะแค่ สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะหาตัวละครพวกนี้เอามาใช้งานไม่ตอบโจทย์นะครับเอาไว้ใช้สำหรับคนสะสมเท่านั้นสำหรับคนอยากได้เท่านั้นนะครับสรุปภาพรวมตู้ชา Movie Selection นะนี่คงจะเป็นคลิปที่เราสรุปตู้ได้แบบรวดเร็วมากนะครับเพราะตู้นี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ตัวนี้ตามที่บอกไม่แนะนำสำหรับคนที่ต้องการหาตัวละครเก่งๆไปช่วย ไอ ดี นะครับหรือหาตัวละครฟาร์มไม่แนะนำเลยตู้นี้คือ ไม่แนะนำเลยผู้เล่นใหม่ผมก็ไม่แนะนำให้เปิดมันเอาไว้สำหรับคนที่เพชรเหลือและต้องการสะสมตัวละครนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะคุณอินกับตัวละคร movie มากคุณบอกว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ตัวละครไปสะสมนะแต่ว่าตัวละครผมขาดตัวเก่งๆอ่ะไอตัวพวกนี้พอเข็นได้ไหมผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ตอบโจทย์นะคุณเอาไปมันไม่ตอบโจทย์ถ้าคุณอยากได้จริงๆถามว่าแบบห้ามไม่ได้แล้วคุณอยากเปิดอ่าเปิดได้ไหมมันก็สิทธิ์ของคุณเนาะมันก็เปิดได้แหละแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคือมันได้แค่ตัวละครที่แบบหาได้เกลื่อนตามตลาดไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นมันเล่นได้แบบทั่วไป นะครับมันมีตัวละครเก่งๆอื่นอีกมากมายที่เก่งกว่าพวกนี้นะแต่ถ้าคุณพอใจพึงพอใจกับการเปิดของคุณอันนั้นไม่ว่านะสิทธิของคุณเลย เล่นเกมยังก็ได้ให้คุณมีความสุขนะครับถ้าคุณชื่นชอบตัวละคร movie อยากสะสมไปเรื่อยก็อ่ะเปิดได้ครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ไปแล้วไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมีวนกลับมาในอนาคตแหละนะถ้าเกิดไม่รีบก็แบบรอเพชรคุณเหลือๆก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมารีบเปิดสำหรับเจ้าตู้ Movie Selection นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่ถูกใจยังไงก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ